สวัสดีครับวันนี้จะนำเสนอวิธีการนะครับเราจะทำยังไงให้ นะครับ ชื่อขึ้นมาปรากฏนะครับแล้วก็รหัสแปลงเลขที่เอกสารสิทธิ์ขึ้นมาปรากฏนะครับแล้วก็มีราคาขึ้นมาร่วมด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นตามนี้นะครับก็จะมีชื่อเจ้าของแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ราคาไร่งานวาปรากฏขึ้นมานะครับเผื่อท่านจะนำไปประกอบในการ นะครับ อธิบายเจ้าของแปลงที่ดินนะครับโดยเปิดแผนที่แม่บทขึ้นมาให้เขาดูนะครับ อ่ะขออนุญาตนะครับท่านจะเริ่มต้นยังไงเราจะมีวิธีการยังไงนะครับท่านมาดู ปกติแล้วนะครับของเราจะมีเฉพาะแผนที่แม่บทซึ่งมีรหัสแปลงเท่านั้นนะครับยังไม่มีชื่อคนมาร่วมในการใส่เข้าไปในแปลงนะครับดังนั้นเราจำเป็นที่ต้อง นะครับเชื่อมชื่อบุคคลเข้าไปแต่บางครั้งเราไม่ได้ทำแผนที่แม่บทที่มีการเชื่อมชื่อคนแต่แรกนะครับจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนชื่อคนที่มีเจ้าของแปลงปัจจุบันนี้จาก LTAX สามพัน เริ่มต้นก่อนนะครับท่านต้องไปทำการสร้างพดสสามใน LTAX สามพัน ก่อน เราไปที่หนังสือราชการนะครับพดสสาม แล้วก็เลือกสร้างพดสสาม นะครับสร้างพดสสามเสร็จแล้วนะครับท่านจะมีพดสสามปรากฏขึ้นมา หนึ่งครั้งนะครับไม่ต้องสร้าง เกินหนึ่งครั้งนะครับพดสสามถ้าสร้างซ้ำนะครับจะเกิดการประเมินเบิ้ลทันที เราก็เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับท่านไปที่โปรแกรมเสริมของเรา ชื่อว่าโปรแกรมจัดการข้อมูล LTAX สามพัน นะครับโปรแกรมนี้ท่านจะได้เฉพาะ นะครับที่ท่านได้มาการอบรมจาก ทีมงานจัดสรรแล้วเท่านั้นนะครับหลักสูตรอื่นจะไม่ได้นะครับ อ่ะ ท่านเลือกเข้าในโปรแกรมนะครับช่วยโปรแกรมเสริมของเราคือโปรแกรมจัดการข้อมูล LTAX สามพัน แล้วไปที่คำว่ารายงาน slash ประเมินนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมี คำว่ารายงาน slash ประเมินซึ่งโปรแกรมตัวนี้จะพิเศษช่วยท่านก็คือ หนึ่ง ประเมิน อัตโนมัติ สอง มีป้ายออกมามีรูปติดอัตโนมัตินะครับแต่วันนี้เราจะเน้นย้ำไปที่การส่งออกชื่อเจ้าของที่ดินนะครับเพื่อไปเชื่อมกับข้อมูล รูปแปลงที่ดินและแสดงชื่อและราคาประเมินออกมานะครับดังนั้นท่านเลือกตรงคำว่าส่งออกราคาประเมินส่งออกเจ้าของที่ดินนะครับ เมื่อส่งออกแล้วนะครับจะเกิดไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นมาอยู่ทางด้าน ขวามือนะครับก็ตอนนี้บางเครื่องก็จะโหลดไปแล้วอยู่ใน ดาวน์โหลดนะครับอยู่ในดาวน์โหลดของเครื่องท่านนะครับ อ่าก็จะเป็นไฟล์ Excel เราจะนำไฟล์ Excel นี้เข้าไปเชื่อมกับแผนที่แม่บทนะครับ เราก็ ย่อโปรแกรมลงไปนะครับและเปิดแผนที่แม่บทขึ้นมา เมื่อท่านเปิดแผนที่แม่บทขึ้นมาแล้วนะครับท่านเปิดตัว ไฟล์ขึ้นมาซึ่งไฟล์นั้นจะอยู่ในดาวน์โหลดนะอยู่ในดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นะครับนี่อยู่ในดาวน์โหลดนะครับแต่ถ้าบางเครื่องนะครับไม่สามารถเปิดพร้อมกันซ้อนสองหน้าแบบนี้นะครับให้ท่านย่อตัว แผนที่ลงครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับย่อแผนที่ลงครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับถ้าสังเกตนะครับไฟล์จะมาอยู่ที่ดาวน์โหลดนะไฟล์จะมาอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟล์ที่เราดึงออกมาจากโปรแกรมเสริมนะครับจะเป็นไฟล์ Excel อยู่ที่ดาวน์โหลด เราจะดึงไฟล์ที่เราตรงนี้นะครับไปไว้อยู่ในช่องของ คำสั่ง Layer Panel นะครับเราจะลงดึงลงไป เราดึงลงไปนะครับ อ่ะแล้วก็ปิดตัวไฟล์ดาวน์โหลดเราออกไปนะครับ ทีนี้เราจะทำการเชื่อมระหว่างแผนที่แม่บท นะครับกับชื่อคนและราคา นะครับเรา คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลนะครับที่เป็นรูปแปลงที่ดินหรือ Parcel นะครับ ชั้นข้อมูลรูปแปลงที่ดินหรือ Parcel นะครับ และเลือกคำว่า Property นะครับ เสร็จแล้วท่านเลือกคำสั่งคำว่าเชื่อมนะครับจะมีคำสั่งที่เป็นคำว่าเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับท่านเลือกคำว่าสั่งคำว่าเชื่อมนะครับ และกดเครื่องหมายบวก สิ่งที่เราจะเชื่อมกันนะครับก็คือ owner land นะครับ parcel code นะครับ แล้วก็ ต่อมาครับสิ่งที่จะเชื่อมกัน parcel code ดังนั้นนะครับท่านต้อง เชื่อมด้วยสิ่งที่เหมือนกันนะครับสิ่งข้อมูลที่เราจะเชื่อมก่อนอันแรกครับ owner land อันที่สองนะครับ parcel code แล้วก็ parcel code ด้วยกัน เสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะ กดโอเคท่านต้องเลือกตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก่อนและลบ นะครับ ที่เป็นแถบยาวออกก่อนนะครับเราไม่ต้องการให้มันไปแสดงนะครับเราก็ลบออกก่อน เสร็จแล้วกดโอเคไปนะครับตอนนี้เราทำการเชื่อมแล้วครับ ต่อมาครับทีนี้เราจะทำการนะครับแสดงนะครับแสดง เราเลือก ชั้นข้อมูลแปลงที่ดินอีกรอบหนึ่งนะครับเลือก property อีกรอบหนึ่ง จากคำว่าเชื่อมนะครับ เราก็จะไปตรงคำว่าตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วตัวอักษรนี้นะครับ ผมจะส่งสูตรมาให้ท่านด้วยนะครับให้ท่านดำเนินการเอาสูตรมาวางในช่องนี้ได้เลยนะครับ โดยท่านเลือกเมนูคำว่าตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านเลือกตรงนี้ให้เป็น Show Label นะครับ ส่วนบรรทัดที่เป็นแถวยาวๆตรงนี้นะครับ ให้ท่านนะครับเอาสูตรของผมไปวางได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งสูตรไปให้ด้วยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับเป็นการแสดงชื่อขึ้นมา เสร็จแล้วท่านกดนะครับตกลงไปนะครับ เราก็จะได้ชื่อคนขึ้นมาเชื่อม เราก็จะได้ชื่อคนขึ้นมาเชื่อมนะครับว่าใครคือเจ้าของรหัสแปลงชื่ออะไรนะครับเลขที่เอกสารสิทธิ์เจ้าของแปลงจำนวนกี่ไร่นะกี่งานกี่วานะครับก็จะมีแผนที่ตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับให้ท่านนะครับไปใช้ประกอบในการดูพื้นที่นะว่าใครคือเจ้าของแปลงนะครับจำนวนเนื้อที่เท่าไหร่กี่ไร่กี่งานกี่วาและราคาประเมินแปลงละเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้สวัสดีครับ